Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm on you.
สวัสดีพี่น้องจาก SL Lifestyle สิพาเดินทางไกลไปโคราชพาชมวิวเนาะครับขับรถไปเฮากะสิเมามอยไปนำนะพี่น้องคะชมวิวระหว่างเดินทางไปโคราชจากอำเภอสอยดาว เข้าสู่โคราชดูถนนเส้นทางว่ามันสิเป็นจังไดพี่น้องเด้อมาเด้อชมวิวทิวทัศน์ประเทศไทยเด้อพี่น้องค่ะโอ้ยถืออาศัยเที่ยวชมวิวเนาะจากอำเภอสอยดาว สอยดาว สู่โคราชเฮาสิผ่านจังหวัดอีหยังแน่เอาเบิ่งนำกันพี่น้องว่า วิวถนนหนทางประเทศไทยมันโอเคบ่เนาะก็สิไปเรื่อยๆเนาะขับรถไปผู้เดียวเนาะค่ะ ไปหาญาติพี่น้องนี่แหละเอาลำไยไปฝากเพิ่นเพราะว่าปีใหม่บ่ได้ไปเนาะปีใหม่อยู่บ้านเพราะว่ารถมันติดไปทางใดก็บ่ได้ดอก มันอันตรายก็พากันอยู่บ้าน กินอยู่แบบครอบครัวครอบครัวบ่มีอีหยังหลาย ไม่มีปาร์ตี้ไม่มีสังสรรค์อีหยังมากมายเนาะพี่น้องคะSL กับสิพาพี่น้อง ชมวิวหาเลี้ยงคุยเนาะ อากาสิเมามอย ไปตามทางนี่แหละพี่น้องอยากเห็นหน้า SL บ่จักหน่อยนี่ก็ต้องกลับหน้ากล้องเนาะจักหน่อยเนาะพี่น้องขาว่าน้ำบอนี่กลับหน้ากล้องแล้วเห็นมาพี่น้องแต่ว่าอันขากล้องตัวนี้ตั้งทางนี้มันก็สิบังจักหน่อยมันต่ำเนาะพี่น้องเพราะว่าตั้งสูงก็สิเกะกะเกะกะเฮาบ่เห็นทางเนาะมันก็เลยตั้งแอบแอบในจักหน่อยก็สิเห็นตาพวงมาลัยรถ <laughs> สวัสดีเป็นทางการพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยไปไปไปเที่ยวโคราชนำกัน <laughs> มาอยู่ได้เดือนหนึงก็ <laughs> ดำขึ้นก็เก่าละพี่น้องเอ้ยเนาะโดนแดดโดนแดดโดนลมประเทศไทยแดดมันแห้งเนาะพี่น้องขับรถไปผู้เดียวเนาะค่ะสิขึ้นไลฟ์สดก็ย่านเน็ตบ่ดีเนาะเดี๋ยวต้องนี่จังไดเนาะขึ้นไลฟ์สดบ่เคยไลฟ์สดขับรถจักเทียเนาะแต่ว่ามันก็บ่เห็นคอมเมนต์บ่ขึ้นนักเมื่อวานขึ้นแล้วเนาะ รถหลายหลายพี่น้องเอ้ย รถอันเขาทุบ อิหยังอะ รถเขาทุบอีหยังน้อ โอ้ อันก้อนยางเนาะ เป็นก้อนเป็นก้อนขาวๆอยู่พี่น้อง เดี๋ยวกลับหน้ากล้อง แต่ว่ารถมันแล่นช้า มันแล่นให้เฮาแซง แต่ว่าตอนนี้มันแซงบ่ได้เนาะ เพราะมันมีรถมา แต่สิแซงได้ตอนนี้แหละเนี่ย ว่ารถบรรทุก ตับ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  ขอบคุณ บ๊บบ๊บบ๊บ โอ้ย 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 กล้องตั้งบ่ดีเอียงเลยพี่น้อง เดี๋ยวจอดก่อน คือสิบ่ได้ดอกเนาะ หาวิธีเฮ็ดใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย กล้องมันเอียง ติดไฟแดง จะเข้าเขตสระแก้วเด้อพี่น้องค่ะ ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวแบตมันสิเบิด เสียงวิทยุจักหน่อย กำลังขึ้นเขาปักธงชัยเด้อพี่น้องตอนนี้ ก็ขับมาเรื่อยๆ แต่ว่าบ่ได้ขับเร็วเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ฟ้าว ก็ขับ เอาแบบปลอดภัยไว้ก่อนพี่น้องขึ้นเขาปักธงชัยก็ ออกจากกบิน เขตกบินก็มีรถติดแน่ก็บ่ได้ถ่ายวิว รถติดให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า มันชีบ่อยากไปตัดต่อออกเพราะว่าคันเอาถ่ายรถติดๆเนาะมันก็ติดอัน นั่นเขา บ่จำเป็นเนาะก็สิบ่ไปถ่ายเนาะคันถ่ายแบบเฮาเรียนสางสิบ่เป็นหยังเด้เพราะว่า เฮาบ่ได้ตั้งใจเนาะ แต่กันไปจอดรถติดแต่มันถ่ายจี้ดากเขาเลยเนาะมันก็ อันนี้ชมวิวไปเนาะขึ้นเขาอยู่ในกลางหุบเขาปักธงชัยเด้อพี่น้อง SL กะเมาม้อยไปน้ำเนาะเพราะว่าต้องหา เลี้ยงมาเมาแล้วพี่น้องขับรถไปผู้เดียวมันเหงาเหงาเดี๋ยวมันสิหลับไหน <laughs> เอาม่วนๆนะพี่น้องเด้อคลิปนี้สิพา พี่น้องขึ้นเขาปักธงชัยแล้วเด้อเอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยกันมาบางปีใหม่เนี่ยรับรองว่ารถติดอือซ่าเลยเสร็จนี่เนาะพี่น้องนี่ขนาดเพิ่นเฮ็ดเป็นสี่เลนละเนี่ยเนาะ งามถนนแต่ว่ามันเป็นคลื่นจักหน่อยเพราะว่า เขาเทซี่แพ็กเนาะเขาบ่ได้เทลาดยางอัน โอ้ เมืองไทยก็มีหุโมงค์พี่น้องว้ายเห็นมาหุโมงหุโมงหุโมงเอาสิแลนเขาหุโมงน่ะมืดตื้อๆบ่นี่ว้ายตายตายแล้วข่อยหัวก็เคยเห็นอุโมงค์ว่าซั่นอันอุโมงค์เมืองไทยมันบ่ค่อยมีเนาะพี่น้องว่านำบ่แต่ว่ากะ เคยเห็นนี่ดอกว่าการไปทางพัทยามันก็มีอยู่เนาะในเมือง ก็มีอุโมงค์ด้วยกันเนาะแล้วก็ โคราช อยู่ไสเนาะโคราชเมืองขอนแก่นก็มีคือกันเนาะ แต่ผ่าน 2-3 จุดละแต่สิจำได้จำได้แน่บ่ได้จำได้แน่ว้ายมันยังน่ะพี่น้องโอ้มันของจริงคือของแท้บัฟฟาโลนั่นไหมโอ้ยของปลอมยืนพลอดแล่อยู่พี่น้อง เขาปักธงชัยเว้ยกระทิงบอกโอ้ยตกบังไงเลยพี่น้องเอ้ยเฮ้ยเห็นน้ำบ่ บ่เห็นดอกขับรถเร็วสิว่าล่ะบ่ได้เร็วดอกพี่น้องเอาส้มวิวเนาะ พูดน่ะเห็นบ่พี่น้องเห็นเขาไกลๆบ่ มันสิลงเขานี่บ่ คันข้ามเขาลูกนี่ไปได้ก็ฮอดโคราชแล้วพี่น้อง <laughs> เข้าเขตโคราชพู้นแล้วแต่ตอนนี้ยังบืนเขาอยู่พี่น้องอยู่ทั้งเขาเด้อ มาม่วนกับ SL life style Denmark พาท่องเที่ยวประเทศไทยอยู่เด้อพี่น้องค่ะ เอากะเมาม้อยไปนำเพราะว่าเอ้ยย่านเจ้าของรับในพี่น้อง <laughs> เพราะว่าแต่กี้มันมี อันชิปอันเปิดเพลงฟังเนาะอันคุณพ่อลักไปใส่อันรถเพิ่นละแม่อันเลยบ่มีเลยเฮ็ดจังได้เนี่ย สิไปหาใส่มาใส่ เพราะว่าที่เพิ่นเอาไปมันมีสารพัดเพลงเนาะเพลงฝรั่งก็มีเพลงไทยก็มีเพลงหมอลำก็มีเพลงลูกทุ่งอิหยังมันสารพัดเนาะมันมีอยู่อันเดียวพี่น้องเอ๋ยอีพอแย่งไปซ้ำค่ะเอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาเบิ่งต่อเนาะเอ๊ะเดี๋ยวก็สิ save แบตเตอรี่ไว้ก่อนล่ะเพราะว่าแนวชาร์จอันอยู่ใส่เนาะแนวชาร์จนี่เนาะเอาไว้ในรถบ่แนวชาร์จในรถนี่แม่โอ้ยอหย่างเนาะดังกำลังกองแกงมันปีนเขาพี่น้องเมาม้อยว้ายมีปั๊มน้ำมันอยู่บ่ทั้งนี่เอ้ยงามบ่พี่น้องเห็นน้ำบ่อันนั้นอเมซอนของไผวะอเมซอนโอ้ยมีหอดโรงแรมตัวนี้อยู่นี่เนาะเทิงเขานี่เนาะมีเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะโอ้ของฝากก็มีเด้อพี่น้องวันนี้น่ะเขาขายบักทุเรียนบอกโอ้ยขายแบบใดเนาะโอ้อยู่เลนในจอดบ่ได้ล่ะพี่น้องขาเอ้ยหายซื้อของฝากไว้นำเนาะแต่ว่าได้บักปางมาแล้วล่ะถุงหนึ่งมะปางหรือมะยมชิดน่ะนะมันจะมีรสอมเปรี้ยวอมหวานได้มาถุงหนึ่งพี่น้องเฮ้ยอยากเบิ่งบ่เดี๋ยวคนสิน้ำลายไหลนำบ่ต้องเบิ่งดอกเนาะ <laughs> เอาไว้ว่างๆค่อยเบิ่งเนาะเพราะตอนนี้ขับรถอยู่เนาะกล้องก็ตั้งไว้ก็เมาม้อยไปเลยอะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งวิวภูเขาเนาะวิวถนนนำเนาะนู่นนั่นนี่ก็ว่าไปเนาะแต่ว่าก็สิเอาไว้ซ้ำนี่แหละเนาะเดี๋ยวมันสิยาวขึ้นเขาปักธงชัยลงเขาปักธงชัยก็จะเข้าเขตเขตหยังล่ะวังน้ำเขียวบ่วังน้ำเขียววังน้ำเขียวแล้วก็โคราชเนาะประมาณนั้นล่ะพี่น้องที่จำได้คร่าวๆเนาะเพราะว่า SL บ่ใส่ GPS เด้อค่ะพี่น้องเอาไปเรื่อยๆคือรถขายโอมเพราะจำทางไปได้อยู่เนาะจะไปบ้านเอาบักลำไยไปฝากเพิ่นแล้วก็สิไปนอนเล่นอยู่หันนั่งชิวๆตกปลาเพิ่นเลี้ยงไว้ <laughs> ไปเล่นนำเด็กน้อยอ่ะเห็นโพสต์ทางเฟซบุ๊กกันวันเกิดวันที่5บ่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วโอ้เลยบ่ฮู้เลยโอ้ยหิวนอนเห็นบ่พี่น้องเอ๋ยคันบ่เว้ามันสิหลับในขับรถไปก็หาวบอกแห่งกันขับช้าแนะมันแห่งหาวเด้อพี่น้องกันขับเร็วๆนี่นะแต่ว่าขับเร็วหลายกับมันเกินอัตราเดี๋ยวก็เจ้าพ่อเส้นทางเพิ่นก็สิโบกมือวาบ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 ก็ให้ขับแค่90ว่าซั่นว่าเนาะเฮาก็สิไปเบรกซ่าๆพุ่นน่ะมันทายปั๊บเลยเด้อ ครับ เร็วๆคือปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ อย่าบอกขับซ่ากระโดดนะ <laughs> เห็นแต่ไฟวืบๆอยู่พี่น้องมันมีกล้อง เขาให้ครับแค่90เนาะอันนี้ขนาดอันเทิงภูเขาเนาะ แต่ว่า เอาเดี๋ยวลงเขาเราค่อยว่ากันพี่น้องซ้ำนี่ก็เด้อ ตอนนี้เราก็เข้าเขตโคราชเราขับไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยอันไปเร็วบ่ได้ดอก ผู้เราขับรถก็ขับไปข้านคือเตา ฮ่าฮ่า เข้าเขตโคราชเลย30 กิโล เนาะ กะสิเลยโคราชไป ย้อนๆไปทั้งขอนแก่นพี่น้องบ้าน ญาติพี่น้องอยู่ก็เลยเนาะ บ่ได้ว่าอยู่โคราชเลยเด้อต้องเลยโคราชไปอีกเนาะอ๋อโคราชย้อนไปทางขอนแก่นเด้อพี่น้องเอ๊ะแล้วก็ถ่ายเป็นระยะระยะแต่เสียดายตอนนั้นลงเขามาแหม อันบ่ได้ถ่ายงามงามวิวแหม เพราะว่ามันอยู่ทั้ง ภูเขาเราช่วงลงกล้องมันตั้งไว้อยู่แล้วมันต้องเปิดนะพี่น้อง มือบ่ว่าง เปิดกล้องไหมเลยบ่ได้ถ่าย เสียดายเสียดายขากลับนี่สิได้กลับทางนี้มันยังก็บ่ฮู้เนาะคันมาอาจสิได้แต่ว่าวิวขาไปกับขากลับมันก็บ่คือกันปานใดเด้พี่น้องว่านำบ่วิวเทิงเขาเนาะ เอ๊ะเดี๋ยวก็สิเปิดประมาณกลางเปิดกล้อง ถ่าย เป็นช่วงเป็นช่วงเนาะช่วงเขาโคราชนี่ช่วง เลยออกจากโคราชนี่ไปพุ่นละเนาะเราจนฮอดหม่อง เนาะเดี๋ยวมันสียาวเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวคุยหลายมันสีหลงทางเพราะว่าต้องเบิ่งป้ายนำ <laughs> เอาละซ้ำนี่แหละติดไฟแดงอีกแล้วก็สิได้ดับ กล้องไว้นำเนาะพี่น้องค่ะ ยาวหลายก็ค่อยไปตัดออกเนาะแต่ว่าเซฟแบตกับพี่น้องค่ะ เอาละ ได้ยินแต่เสียง SL เมาหมอย <laughs> เมื่อยพี่น้องอัน ขับรถอ่ะมันเป็นอยากหิวนอนไหมอันคันกินอิ่มแล้วเนาะก็ว่าได้กินออกมาได้กินจุกกินจิกน้ำรถนี่แหละซื้ออีหยังก็บ่อัน เขาเอิ้นอีหยังเนาะ หอยจอกหอยแจ๊กอีหยังจอกไก่จอกหยังไปซั่นน่ะตามปั๊มน้ำมันเนาะ ไม้หนึ่ง นั่นก็ อิ่ม อิ่มข้าวเช้า ข้าวเช้าข้าวเที่ยงพุ่นละ กินทีละ นี่ก็เที่ยงแล้วเนาะฮอดพุ่นก็สิบ่ายโมงกว่า เนาะ ประมาณนั้นล่ะ เอาสาดไปนำพี่น้อง เอาไปแล้วก็สิไปทิ้งไว้พุ่นแล้วเจ้าของสิซื้อใหม่ล่ะเบิ่งทรง <laughs> ของฝากก็บ่มีหยังหลายมีแต่ลำไย ยังบ่ฮู้อำป้าพ่อยังข้างหน้าก็ค่อยจอดซื้อเอา ได้อันนี้ล่ะ มะปรางมะปรางหรือมะยมชิดเนาะซ้ำเนี่ยพี่น้อง200 บาทแพงขนาดเด้อไปแล้วรถแล่นแล้วเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องค่ะเดี๋ยวมันสิยาว <laughs> เดี๋ยวเขาเบิ่งตา ง่วงนอนแล้วง่วงนอนแล้วก็ตาปื้อปื้อเด้อพี่น้องขับรถ เมื่อย เมื่อยเอเล่ออกจากบ้าน8 โมง8 โมงกว่าเนาะ จำไม่ได้ประมาณ8 โมงครึ่งนี่ยังล่ะคุยกับลูกชายอยู่เนาะ ตอนนี้กะเวลาบ่ายโมง46 นาทีเนาะขับออกจากบ้าน8 โมง กว่าเนาะ ไอ้เดี๋ยวยังนั่งอยู่เทิงรถยังขับรถอยู่ จอดประมาณ3 เทีย จอดปั๊ม2 เทียเนาะ เทียที่3กะ มาแวะซื้อของเซเว่นนำ เนาะ โอ้เขาขายบักขามเทศไหมพี่น้อง แต่ว่าอยู่บ้านเพิ่นมีอยู่เนาะเพิ่นปลูกไว้อยู่บ่ซื้อดอก เราจะไปกินของฟรี พุ่นน่ะขายถุงจักบาทพุ่นนี่ ถุงละ50ถุงละ100ตอนนี้ก็ ประมาณ40 กิโลถึงอำเภอ อย่างเขตเมืองพลบ่อำเภอพล เนาะ ก็คิดว่า อีกบ่โดนก็สิถึงแยกโนนตะถินโนนตะถินเพราะว่า บ้านพี่น้องอยู่ เขตบัวใหญ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็ มาหลายเที่ยอยู่สมัยแต่กี้เนาะแต่ว่าตั้งแต่บ่ทันมีโลกวิวัฒน์เนาะ ตั้งแต่โลกวิวัฒน์มาก็บ่ค่อยได้ ขับรถมาเที่ยวหาเพิ่นมันไกล เนาะจันทบุรี ซอยดาวถึง บัวใหญ่ <laughs> ไกลขนาดเลยตอนนี้ก็ บ่ายโมง47เราก็เหยียบคันเร่งต่อ <laughs> ก็เลยเปิดกล้องออกมาเมาม้อยจักหน่อยหาหมู่เว้า มันสิได้บ่เหงาบ่หลับเนาะแต่ว่า เดี๋ยวบ่ได้โทรหาไผเนาะลูกชายโทรมามื้อเช้านั่นล่ะว่าฮอด ร้อยองร้อยเอ็ดแล้ว เห็นได้ไงว่าบักลำไยหวานหลายว่าสั่นว่าโอ้ยมันก็หวานละเนาะ แล้วก็หวานธรรมชาติเพราะว่าบ่ได้ฉีดยาบ่ได้เร่งยาบ่ได้เร่งสารนี่หยังมันเนาะปลอดสารพิษแน่นอนค่ะจากสวนในบ้าน SL เนาะสวนน้อยๆของเรามีความสุขเด้อ <laughs> บ่ต้องมีใหญ่มีโตมันเพราะว่า มันดูแลยากพี่น้องมีหลายก็ต้องดูแลคือเก่า มีน้อยๆนี่ล่ะผู้ลางคนมันก็บ่ซื้อที่เพิ่มปลูกหลายๆโอ้ปลูกมาไว้เฮ็ดหยังล่ะไอ้เดี๋ยวเฮ็ดบ่เป็นเนาะอันนั้นพ่อเพิ่นเฮ็ดเป็นแต่พ่อเพิ่นดูแล บ้านส่งซื้อเฮ็ดหลายกว่านี้ก็ลำบากกว่านี้ก็บรรเทาแล้วเนาะ แค่นิดๆหน่อยๆพอได้แบ่งปันพี่น้องกินเนาะ ทั้งภาคอีสานก็ เอาลำไยมาฝากเพิ่นก็ฝากเขามาให้กินจังสีนะพี่น้องเอ้ยคุยไปคุยมาลืมทางเลี้ยวเด้อล่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเดี๋ยว ต้องซาๆจักหน่อยเพราะว่ารู้สึกมันใกล้สิฮอดทางแยก เนาะแต่ว่ารถทัวร์อยู่ข้างหน้าเพราะ คันไปอีกจักหน่อยก็ สิฮอดขอนแก่นนะพี่น้องเดี๋ยวก็ยังสิมีโครงการไปต่อ เยี่ยมหมู่อยู่ขอนแก่นอยู่ก็สิพักโคราชจักคืนก่อนเนาะคืนสองคืนยังบ่ฮู้แล้วแต่อารมณ์เนาะเพราะว่าเดี๋ยวยังมีเวลาอยู่พ่อเพิ่นเฝ้าบ้านให้ เดี๋ยวก็สิ ไปหาเลาะก่อนเนาะหาเยี่ยม หมู่เยี่ยม เพื่อนเก่าเนาะหลายปีคือกันล่ะตั้งแต่โรควิวับมาก็บ่ได้ไปเที่ยวทางใดเนาะบ่ได้ไปแวะหาหมู่เพราะว่า ต่างคนก็ต่างย่านต่างคนก็ต้องป้องกันเนาะพี่น้อง เพราะเที่ยวนี้มันก็ถึงสิ บ่หายดีมันก็ยังมีอยู่เนาะก็ยังมีวิวับวิวับอยู่เนาะแต่ว่าก็ ดูแล เจ้าของเอา เนาะ ระวังดูแลสุขภาพแต่ละคนเนาะเดี๋ยวจักสิว่าจังได อันนี้ก็เมาม้อยก็เบิ่งถนนไปนำพี่น้องมั่งเบิ่งรถนำรถก็แล่นไล่รวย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 อัน ที่แท่งอันรถบรรทุกรถอิหยังไปแท่งไปแล้วก็สิเลยแยกอีกก็งอกงานนี่นะไปกับรถไก่เนาะ นี่ก็เอาเดี๋ยวก็เบิ่งต่อพี่น้อง มันสิยาว <laughs> รถก็หลายหลาย แต่รวยรวยรวยอยู่เส้นโคราชนี่เส้นโคราชขอนแก่นเนาะ แต่ว่าคืออีกบ่โดนเพราะว่าเมืองพล มันก็อีกบ่จักโลนี่นะสิฮอด อำเภอเมืองพลเนาะ เดี๋ยวก็สิ จอบทางแยก
Deep in the shadows, I know it's hard
มอเตอร์ นั่นมันก็สิโอ้
to put one foot in front of the other.
เอาพี่น้องเดี๋ยวค่อยว่าต่อ
Ah, so far as the echo, where do we stop?